รู้ไหม หน่อไม้ฝรั่งแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะ วันนี้เราจะพาไปดู 4 พันธุ์ยอดนิยมในไทย แบบเข้าใจง่ายเปรียบเทียบชัดเจน วิดีโอนี้ทำโดยเต้หน่อไม้ฝรั่ง ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ส่งดาว เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้หน่อไม้ฝรั่งด้วยนะครับ เริ่มจาก UC 157 ทนร้อนดีมาก ลำต้นเขียว หน้าตาสวย ผลผลิตเยอะ ขายง่าย ใครอยากปลูกขายแนะนำเลย ต่อไป Mary Washington สายพันธุ์เก่า ดูแลยาก ทนร้อนไม่เก่ง หน่อผอมยาว ผลผลิตน้อย แต่ถ้าใครชอบแนววินเทจก็ลองได้นะ สายแฟชั่นต้องดู Sweet Purple หน่อม่วงสวย หวานกรอบ ปลูกยากหน่อยให้ผลผลิตน้อย แต่ราคาขายสูงขายพรีเมียมได้ สุดท้าย Block Improve อวบเขียวสวย ทนร้อน ผลผลิตกลางๆ แต่ขายง่าย เหมาะทั้งมือใหม่และเกษตรกรจริงจัง ที่ไทยส่วนมากใช้พันธุ์นี้ เลือกพันธุ์ให้ตรงจุด รู้ข้อดีข้อเสียก่อนปลูก จะช่วยให้หน่อไม้ฝรั่งของคุณ งอกงามอย่างสุขใจ ตอนต่อไป หน่อไม้ฝรั่งกับดินแบบไหนปลูกแล้วรุ่ง กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ จากบ่าวเต้เด้อครับพี่น้อง